มาเล่น six พี เอ็ม กันนะทุกคน เราเห็นว่าเกมนี้มันดังๆอยู่ แล้วก็อยากลองเล่นนะ มาเล่น อุ้ยเกมมันโหลดนานเหมือนกันนะ โอเค กรุณารอก่อนนะคะ อืม เพชรสตูดิโอเพชรเซ six พี เอ็ม The อะไรวะ เอ่ม The โอ้โออ่านไม่ทัน โอเค คำเตือนเกมนี้มีจำสแกร์และไฟกระพริบบนและด้วยความระมัดระวัง อ่ะ ดูมาหลายคลิปแล้วก็คือ
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
น่าจะไม่กลัวนะ พรุ่งนี้มีงานกีฬาสี ฉันต้องช่วยงานจนเย็นเลยนะวันนี้เนี่ย
เรียนจนเย็นเลยนะ
จริงๆเปิดเสียงก่อนอยากได้ยิน <laughs> ใจสั่น โอเค เอ่อนี่กูอุย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
โอ้หกโมงเย็นแล้วเหรอ ไวเกิน โอเค ไงต่อ นี่ โหลดโหลดอุ้ยมีไฟด้วยอ่ะ
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เฮ้ย ฉันลืมเทคนิคบนห้อง
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ฉันต้องรีบก่อนฉันจะกลับบ้าน แล้วแท็บเล็ตอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนอะ อืม แท็บเล็ต อืม อืม นี่ไงแท็บเล็ตอยู่ห้อง โอ๊ย ชน โอ้ย เราอยู่ชั้นอะไรเนี่ย อ้าวแท็บเล็ตอยู่นี่ น่าจะใช่นะ ตรงนี้ เอาขึ้นไปอีกนี่นะ เรานี่เนาะ หยุดก่อนตามน่าจะหมดแล้ว ฉันอยากเจอครูสมรศรีจัง เราอยู่ห้องไหน ห้องนี้ไหม ห้องนี้ เปิดประตูครับผม เปิดเลย แท็บเล็ตดิฉัน เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอเนี่ย เฮ้ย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  อะไร เฮ้ยเฮ้ยครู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 อย่า
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมไม่กลับบ้านคะนักเรียนอะครู โอ้โหหักคอโชว์อย่างนี้ไปงานระบำเลยไหมครู ขอร้องเถิด ยังไม่กลับหนูแค่ลืมแท็บเล็ตครู ขอบคุณที่ปิดประตูให้นะคะ
อะไรกันวะเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วนี่มัน
โอ้นี่มันกระบะอะไรเนี่ย ลายมือแล้วชีวิตเราจากครูสมวนสี เคร อะไรอะไรเนี่ย ห้องที่ติดประตูยันจะเป็นที่ที่ปวดพวย นำเศษตะปูไปเผาเหรอโอเค อ่า ต้องดูก่อน โอ๊ยโอ๊ย อืม มันอยู่ตรงไหนนะตะปู โอ๊ยอ้าย ช่วยด้วยติด อืม น่าจะไม่มีเสียงตะปูโอ๊ย อะไรเนี่ย กลัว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  ไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ยครู ครูเปิดแสงแป๊บนึงนะครู โอ้ว่าแล้วไม่เห็นอะไร อ๋อลืมหยิบเทียนนี่เอง หาก่อนเลยมีเศษตะปูในห้องนี้ไหม อืม ไหนอะเศษตะปู มันไม่ได้อยู่ในห้องนี้เหรอ เศษตะปูเอ้ยเดี๋ยวเบาเสียงก่อนดีกว่า ในห้องนี้ไม่มียัน ห้องไหนไม่มียันคือไม่ปลอดภัย
ใจโผล่มานะ
แม่อยากกินแล้วกันนะ
ห้ามกรี๊ดนะเดี๋ยวตื่นนะ
ห้องน้ำมีเปล่า ไม่ฮะ หนูดูช่องคนอื่นเล่นหมดแล้วฮะ โอเค ในนี้ไม่มีนะจ๊ะ อืม อืม อะไรเนี่ย ตะปูล่ะ ตะปู เอาตะปูมาให้ฉัน กูสมศรี ไม่กูสมรศรีอยู่นั่น สมรศรีอยู่ชั้นนั้น เราต้องรีบก่อนที่ครูสมรศรีจะเห็นเรา ห้องนี้มีแน่นอนเชื่อเลย ไปเซล เอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเอ๊ะ อะไรอ่ะ โอ้เศษตะปู เราต้องเอาเศษตะปูไม้ครบใช่ไหม แต่มันต้องไปชั้นล่างสุดสิ ครูสมรศรีมาไหมน่ะ แงครูสมรศรีจำสแควร์ อ้าว ครูสมรศรี เอ้า ครูสมรศรีไม่จำสแกร์ขอขอบคุณมากครู ขอบคุณมากเลยครู ครูสมรศรีขอบคุณมากเลยครู คุณครูไม่จำสแกร์หนูอะ บอกเลยครูสวยมาก จำได้ห้องนี้มี ตายไปโอ้โห ตายแล้วต้องเก็บใหม่โอ้ my god ก็จะมันสีอยู่ไหมน่ะ ตรวจสอบให้แน่ชัด เอ้า ต่อยหน้าหนูทำไมครู อะไรของครูเนี่ย โอ้ my gosh ฉันจะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ ฉันยังไม่เจอพี่เบสเลย เล่นกับเพื่อนยังเอารอดง่ายดีกว่าไหม โอ้ยฉันเหนื่อยใจกับตัวเองเงินจำสแกนรอบที่เท่าไหร่แหละ เก็บ โอ้ย ครูจะเฝ้าแต่ชั้นบนไม่ได้นะครู จะให้หนูไม่เก็บเสร็จผมครูเลยได้ไง เริ่มหนาวแล้ว โอ้ my god my god my god อือหือ ไอเนี่ย อือ อือ โอ้โห โอ้โห ขาสั่นแล้ว ตอนแรกครูยังไม่จำสเกลเลย เฮ้ย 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 มีอีกอันหนึ่งเหรอ เฮ้ย อีกแล้ว อะไรนี่ โอเคทุกคน อี พี สองนะ